สวัสดีครับ น้องๆที่น่ารักทุกคนครับ พี่คือพี่ช้าง WeTutors ประจำโรงเรียนกวดวิชา We by the Brain นะครับ ช่วงนี้พวกเราก็คงจะเริ่มกังวลและมีความเครียดแล้ว เพราะว่า เทศกาลการสอบกำลังจะมาถึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น PAT1 นะครับ นะรับตรงของมหาลัยต่างๆนะครับ สอบโควต้าทั้งมขมช มอ เลขสามัญ7วิชานะครับ นะพี่จะมาช่วยพวกเรา คลายกังวลหรือลดความเครียดครับ โดยพี่จะนำโจทย์ในวิชาคณิตศาสตร์นะครับนะเกี่ยวกับเรื่องตรีโกณมิติ นะครับ มาสอนพวกเรา แนะเทคนิคพวกเรานะครับ เพื่อพวกเราจะได้มีความพร้อมในการลงสู่สนามสอบ ไม่ว่าจะเป็นสนามไหนก็ตามนะครับ เอาละครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ทุกคนดูโจทย์นะครับ ที่พี่เตรียมมาให้นะครับ บนกระดานได้เลยครับ ดูเลยครับ เอาละครับ ทุกคนได้อ่านโจทย์พร้อมกันแล้วนะครับ โจทย์สั้นๆ สวยงามเห็นไหมครับ นี่เป็นโจทย์ชั้นนำเลยนะครับ ที่พี่เอามาจากตำราต่างประเทศที่ใช้ออกข้อสอบ นะในทุกๆสนามเป็นประจำเลยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษพวกเราก็คงไม่น่าจะมีปัญหามั้งครับ เพราะเรากำลังเข้าสู่ยุค AEC แล้วนะครับ ภาษาอังกฤษเราต้องได้นะครับ ฝรั่งมาเมืองไทยต้องคุยกับเขาได้ ทักเข้าไปเลยครับ Hello what is my name ฝรั่งจะจากไปอย่างไร้สาเหตุนะครับ เอาละครับ ทุกคนอ่านโจทย์แล้วนะเข้าใจไหมโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่า e ยกกำลัง log tan 1องศา คูณกับ e ยกกำลัง log tan 2องศา คูณไปเรื่อยๆ ถูกไหมจนถึงตัวสุดท้ายคือ e ยกกำลัง log tan 89 องศา ถามว่า the value ของมันก็คือค่าของมันเนี่ย is คือข้อไหนถูกไหม ทุกคนครับ ข้อนี้เนี่ยวัดผลได้หลายบท ในข้อเดียวจะเป็นข้อสอบที่เขานิยมมาก เขาเรียกว่ายิงปืนนกเดียวได้นัดหลายตัว นะครับ พี่อำเล่นนะครับ ยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัว มันพาดพิงหลายบทหนูเห็นไหม นะทั้งเรื่องเลขยกกำลัง ทั้งเรื่องล็อกการิทึม แล้วทั้งตรีโกณมิติ นะถามทุกคนเล่นๆก่อนครับ e นี่คืออะไรนะ น้องห้ามตอบแบบนี้นะ e คือสรรพนามที่เพื่อนผู้หญิงใช้เรียกเราเมื่อกำลังโกรธจัด เช่น อีช้างอย่างนี้ไม่ได้นะครับ e คือจำนวนอัตตกยะถูกไหมมีค่าประมาณเท่าไหร่ครับ 2.718 ถูกไหม เนี่ยพอน้องรู้แล้ว e คือตัวนี้ ทุกคนสิ่งที่ต้องรู้ตามมาคืออะไร เลขยกกำลังฐานเหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังมาทำอะไรครับ มาบวกกัน วันที่พวกเราอยู่ในห้องสอบเนี่ยนะพี่ไม่อยากให้พวกเราลอกโจทย์ซ้ำ บรรทัดแรกของการเริ่มต้นคิดเนี่ยพวกเราต้องเขียนแบบนี้ได้เลยถูกไหม พวกเราต้องบอกเลยครับว่าเลขยกกำลังฐานเหมือนกันคูณกันกำลังต้องบวกกัน พี่จะยุบโจทย์ทั้งหมด เหลือเพียง e ตัวเดียวแล้วจับกำลังมาทำอะไรกันมาบวกกันนี่ไงเลขยกกำลังฐานเหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันอันนี้ทวนปากเปล่าได้นะครับเพราะเป็นพื้นฐานไม่ยากทุกคนขั้นตอนต่อไปทำยังไง e ลอกมา ตามทันแน่นอนเพราะยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับลอก e มาเฉยๆเอาละครับทุกคนเห็นล็อกไหม ทั้งหมดบวกกันกี่ตัวนะ บางคนบอกพี่4ตัวขอบคุณนะขอให้โชคดีนะครับนับเท่าที่เห็น1 2 3 4ใครตอบ4ตัวนี่บ้าที่สุดเลยนะครับนะทั้งหมดต้องมีกี่ตัว89ตัวถูกไหมหนูดูยังไงถึงทราบว่ามี89ตัวดูองศาหลังแทนดิครับเริ่มจาก1องศา2องศาไปจนถึงอะไรนะ89องศาแบบนี้เห็นไหมครับแสดงว่าต้องมี89ตัวถูกไหมทุกคนไหนบอกพี่สิครับเรียนล็อกมาแล้ว เวลาเจอล็อกบวกกันทุกคนท่องว่า ตัวสูตรของมันครับผลบวกล็อกคือล็อกผลคูณจำได้ไหมผลบวกล็อกคือล็อกผลคูณถ้าพวกเราไปท่องช้าๆล็อก m ฐาน a บวกล็อก n ฐาน a เท่ากับล็อก m n ฐาน a ช้าไหมช้าต้องท่องแบบที่พี่ช้างสอนเลยนะผลบวกล็อกคือล็อกผลคูณถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้น ล็อกทั้งหมด89ตัวตรงนี้พี่ก็สามารถยุบลงเหลือล็อกตัวเดียวได้ เห็นไหมแล้วจับเลขข้างหลังล็อกทำไมกัน คูณกัน เลขข้างหลังล็อกที่คูณกันก็จะกลายเป็น เห็นไหมครับแทน1แทน2คูณไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงแทน88แทน89เห็นไหมครับทั้งหมดมี89ตัวแบบนี้ จวนแล้วครับอีกนิดเดียวเท่านั้นเองทุกคนครับผ่านมาแล้วกี่เรื่อง2เรื่องแล้วนะ เลขยกกำลังเห็นไหมเรียบร้อยไปแล้ว ล็อกการิทึมเรียบร้อยไปแล้วสุดท้ายก็มาฝ่าด่านตรีโกณมิติ ทุกคนครับ แทน1แทน2คูณไปเรื่อยๆถึงแทน89ที่อยู่หลังล็อกในค่าของมันมีค่าเท่าไหร่ตรงนี้แหละครับที่เกี่ยวกับตรีโกณที่พี่จะแนะนำพวกเราสังเกตเห็นอะไรไหมครับ ถ้าใครที่สายตาไวนะครับ ทุกคนดู เห็นสะพานลักษรศิลป์ที่พี่เชื่อมเส้นให้ไหมเห็นไหมครับแทน1แทน89แทน2แทน88เส้นนี้ครับถึงไม่เขียนทุกคนก็ต้องบอกได้ แทน3แทน87ต่อไปครับแทน4แทน86เป็นคู่แบบนี้ทุกคนมองให้ดีนะแต่ละคู่มุมมันรวมกันได้เท่าไหร่ แต่ละคู่มุมมันรวมกันเป็นเท่าไหร่ครับ90องศา90องศาถูกไหมนี่ถ้าเจ๋งจริงพวกเราดูครับพวกเราต้องบอกได้เลย ไม่ต้องไปคิดทีละคู่ครับเสียเวลา สิ่งที่พวกเราต้องทำได้คือตัวนี้จริงไหม tan A คูณกับใคร คูณกับ tan 90 ลบ A ว่ามีค่าเท่าไหร่ ทุกคนดูง่ายมากเลยครับ ดู trick หรือเทคนิคที่พี่จะให้ tan A พี่ช้างลอกมาไม่มีอะไร ทุกคนเห็นตัวที่พี่ใส่เครื่องหมายเจษฎาพรนี่ไหม ติ๊กเนี่ยเห็นไหมครับ tan 90 ลบ A คือใคร เราเก่ง co-function ทุกคนทราบเลยว่ามันคือ cot A และในที่สุด tan กับ cot คูณกันก็ต้องตอบ 1 เพราะ tan กับ cot เป็นเพื่อนกันมั้งครับ เป็นส่วนกลับซึ่งกันและกันถูกไหมออกมา tan คูณ cot จึงกลายเป็น 1 เพราะฉะนั้นทุกคนดูนะ ถ้ามุมรวมกันเป็น 90 tan 2 ตัวคูณกันจะมีค่าเท่ากับใครครับ มีค่าเท่ากับ 1 tan 1 องศาเจอ tan 89 ก็ตอบใครนะเส้นนี้ 1 tan 2 องศาเจอ tan 88 ก็ตอบใครครับ ก็ตอบ 1 อีก เส้นต่อไปก็ 1 เห็นไหมเป็นเช่นนี้เรื่อยไปตอบพี่คำหนึ่งทั้งหมดมี 1 อย่างนี้เกิดขึ้นกี่ตัว 44 ตัวถูกไหมหรือ 44 เส้นถูกไหมครับ แต่จะมีอีกตัวหนึ่งที่ไม่มีคู่คือใครครับ คือ tan 45 องศา ซึ่ง tan 45 องศาก็ตอบ 1 อยู่แล้วจริงไหมนั่นก็แสดงว่า กำลังทั้งหมดของเราก็คือใครครับ e ยกกำลังล็อกทั้งหมดก้อนนี้ทุกคนดูพี่ใช้สีแดงเลยนะครับ ทุกคนจะได้เห็นชัดๆทั้งหมดก้อนนี้ อีหนอนแดงทั้งหมดก้อนนี้จะมีค่าเท่าไหร่นะก็จะมีค่าเป็น1แต่1ตัวนี้อยู่หลังอะไรครับอยู่หลังล็อกยิ้มแล้วล็อก1ฐาน10ถูกไหมไม่เขียนฐานคือฐาน10เป็น common log หรือล็อกฐานสามัญล็อก1ฐาน10ตอบเท่าไหร่ครับตอบ0ถูกไหม ออกมาก็เลยกลายเป็น e ยกกำลัง0 e ยกกำลัง0ก็มีค่าเป็นอะไรมีค่าเป็น1เลขอะไรก็ตามที่ไม่ใช่0ยกกำลัง0ตอบ1เสมอจากเรื่องเลขยกกำลังข้อนี้ก็เลยตอบเท่าไหร่ครับตอบ1แต่ใจจริงพี่เชียร์นะว่าข้อนี้น่าจะออกเป็นข้อสอบเติมคำเพราะมันสวยถูกไหมถ้าเป็นเติมคำหนูก็ต้องทำไมครับฝนคำตอบเป็น 0001.00 เพราะว่าจำนวนเต็มเขาให้ฝน4ตำแหน่งทศนิยมให้ฝน2ตำแหน่งเห็นไหมครับไม่ต้องกังวลเรื่องการฝนครับเขามีคำแนะนำให้ในข้อสอบอยู่แล้วสิ่งที่พวกเราควรกังวลก็คือ จะเอาอะไรไปฝนมากกว่าถูกไหมครับเอาละครับก็เรียบร้อยแล้วครับวันนี้สำหรับโจทย์ดีๆที่พี่เตรียมมาให้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวลงสู่สนามสอบทุกๆแห่งที่น้องจะต้องไปพบนะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าคอยติดตามนะครับว่าจะเป็นพี่ๆ WeTutors ท่านไหนอาจจะเป็นพี่หรือเป็นพี่ก๊อฟพี่เอ๋พี่อ้ำนะครับพี่ฟาร์มพี่ไผ่พี่บิ๊กก็ได้นะครับทั้งหมดเรามี7คนครับคอยติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับน้องๆที่น่ารักทุกคน